กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอามาปลุงสบายดีเบิดสุขสุบอนสบายดีเบิดสุขุสุคน สบายดียามสวยๆพี่น้อง เปิดคลิปขึ้นมาเมื่อนี้อยู่ป่ามันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนาวเสียเหลือเกินพี่น้อง เดือนสามเลย ยิ่งหนาวนะพี่น้อง มาขุดมันซอยป่าเมื่อนี้ บ่มีเวียกก็เลย มาขุดมันป่าไอ้สวนเดิมสวนเก่าที่เฮามาปีกายนี่เนาะพี่น้อง ที่เฮามาปลูก แล้วก็มาก่นปีกายนี่มาปลูกซอยป่า แล้วก็ปีนี้ก็มาขุดซอยป่าอีกคือเก่าเนาะ มื้อนี้มากับอาเฮียเบิ้นแล้วก็น้องปีพี่น้อง ไอ้กันอยู่ น้องกันอยู่อั่น เรือน พ่อเพิ่นไปเฮ็ดงานบ่มีผู้อยู่เรือนก็เลยให้น้องกันอยู่เรือน เดี๋ยวเราก็สิพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศเนาะพี่น้อง ลมก็แรงแรง ขับรถมาหนาวปานอิหยัง ปาติเบิ้น บักหลามาขุดมันรับจ้างบ่นั่นคือคือแท้น่ะโอ้ยถือเสียมน้อยอีก ฮะ คือคือแท้นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ชับกันซะเด้อหันหน้ามาดู เบิ้นสบายดีปะลุงก่อนไว้ ว้าย โอ้ย เอาเอาสิชับกันละบัดนี้
เอาไว้ นี่นี่มันอันนี้มัน
อืม ขุดเป็นอยู่ว่าคือคือเสียมน่ะ ฮะ ทั้งขุดทั้งขวัด งัดมันบ่ขึ้นบ่ปะ ให้ขึ้นบ่เบิด
เขามีหูสัตว์
มันเน่าเบิดเนาะ ที่จริงอ่ะลำน้อยๆก็หัวใหญ่อยู่มันทางเน่าเบิด ให้ใช้เบิด ให้ใช้มันนะ
แบบนี้มัน
เอาขุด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 
นี่อีกอัน
พอได้ขาดดีโดบ่จัก ป้าป้าสิจ้างบ่จักโอ้ยคือแท้ๆ <laughs> ขุดขุด
เทียบกับเครื่อง
เสียมก็เสียมปากแหว่งสมกับคน อืม
จะไปใช้มัน
ต้มแห้งขนาด
ต้นใหญ่ พุดเบิดแหละบ่
ไม่ใช่ค่ะบ่มีหัวซะบ่
อันนี้
ก็เลยเอามากองใส่กันเมียเด้อ ไม่ใช่หัวมันเจ้าน่ะเบิ้น บ่เห็น <laughs> โอ้ยผมไปเก็บผมไป ไปเก็บต้นไม้หลอกขุดผมไป
เออมันคูนี่คู
อย่าขุด
นั่นน่ะแม่
เอาเบิ้ลหมวกนี่มาเอาหมวกลูกว่า
มันคือหนาววะ ขนาดอยู่โน่นยังหนาวเนาะ
บ่ได้จังว่ามันปีนสิปลูกนำกันอีกบ่ปีน สิเฮ็ดน้ำบ่มาเล่นหอยปลูกเหรอ ฮะ
จักแล้วพี่สิจัก
เอา
เขาจะมีหัว
โอ้ยขนาดเน่าเบิด
แถมมันก็เป็นหัวอยู่ในมันดักหนาวเนาะ อยู่โน่นไปก็ยังหนาวเด้อหนาวแต่แถวลูก
ไม่แท้มันคือหินบ่เน่านะครับ
แถวหมองฮีแน่น่ะบ่หนาววะ
เออเห็นหัวมันดีน่ะหัวมัน
แท้น่ะมีแต่หัวเฮายังหยัง
อืมไม่ได้
ที่ใช้เบาคุ้นหัวแค้นแท้ๆร่างกินกิน ว้าย
<laughs> ได้จักหัวละเบิด
นี่นี่นี่
เลี้ยวหาบ่เห็นจะก็ต้องเก็บเอาเนาะ มือต้น หอยทุ่งมือยังใหม่ๆเนาะ
นี่ใช่มีหัวอยู่บ่
นี่ก็เอา
โพูนขุดก็โอ้ย เฮ็ดจอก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  เสียก็เสียปากแหว่ง
ไป แล้วมันพูดออกไป ฮะ
มันแต่มันเน่า น้ำเอาเด้อลูกตัวมันขาด
ผู้ แม่นเนี่ย เอาไปทั่ว
มันบักใหญ่ ไปทั่วเลย
ลุกลุกปีนี่ลุก
มีนี่ก็ลุกลุกไม่แต่ลุก
ลูกก็ไปขึ้นหัวโพนเอาเนาะเบิด
ไม่แต่ลุกลุก
เสียงมันสะท้อนเนาะ ไก่ขวดกินเบิดตั้งแต่หัวปีผู้จักอันนี้
เอาเคยไปเล่นมา
ก้อย
สามมื้อเขาขาดเลือด โอ้ย บ้า
หัวใหญ่
หมดแล้ว
เออกระถาผู้เขาผู้ชีวิตผู้ว่าคุดชอยผู้อยากให้มาคุด
บ่
ให้ใช่ <laughs> ให้ให้น้องไผ่ทายว่าซั่นหัวใหญ่ว่าซั่น <laughs> โอ้ยตาคายขี้หน้าแท้เนาะอ๋อหัวใหญ่ไปได้หัวเดียวก็ก็โปดอยู่ ฮะเฮาบ่ขึ้นซะ
ครับครับครับ แล้วนี่ใหญ่คักกับต้น ลุบหลาย
เบิ้นเบิ้น มาพี่ทั้งพี่หัวใหญ่มาเล่นว่ะ ผู้หัวใหญ่จะงัดก็บ่ขึ้น <laughs> เฮ็ดได้บัดนี้ อะอะ
มันขาดแล้วมันหัวมัน
มันเน่าเนาะอยู่โน่นพี่ยังเน่าอ่ะ
โอ้ยฝนมันดีปีนี่
โถูช่องไอ้น้องยังบ่ได้หนีแต่นะฮะ
มันสิเอามาให้ดูให้มันเปลืองมัน
มันบ่แม่น
มันแหน่นี่
บัดนี้
ใจไปเถอะ
เศร้าหนาวแล้วบัดนี้
ก้อนได้ป่ะ ก็เจ้าไปอาบน้ำ
ปีพัด แก้เสือแก้ผ้าถิ่มเบิดเลย หัวมันก็มีแต่หัว
บ่เฮิงได้คัน
หอยบ่ใหญ่ซะ
นั่นแหละก็อีก้อนได้เป็นเขาบอก มันมีแนวเด้ แต่แล้วแต่มัน
กำลังกลมากำลังได้ สองสามคู่ของยังทันแล้วซ้ำเนาะ มันมันอยากเน่าปีนี้เนาะ
ถ้าว่าป้าน
แต่ถ้าบ่เน่าเนาะหัวใหญ่อยู่
มันลงโทษเฮาบ้านเขาว่า ก้อนก้อนใต้กับใต้
เอาอัน
แมน
<coughs> อันนั้นงัดแน่
สมุดอีก้อน
สลามงัดนำนะพี่น้องแล้วก็เอาเสียมขุดเอา
แมนเฮ้ยว่าเพื่อนเขา
มันบ่ได้มีรถมาไถ
ลงโทษและอาบน้ำให้มันเด้ ก้อนมันบอกบ่ดี ตายกับตายแล้วอย่างมาก่อนแล้วกูเห็นเขากูตายเด้อ
โอ้ยหัวมันแก
แล้วบ่แล้วมัน
<laughs>
จำจำค่อย
พระ พระ พระเอกคือแต่ยกแรก ไปนอนกินมะม่วงอยู่ละไทยอยู่เสย มีแจวอยู่ปะหาม ฮะ ว่า มะม่วงกินมะม่วงบ่มีแจว
โอ้ยมาข้ามดอกข้ามหมู
บ่หามบ่ได้หิวปีว่าปีหิว หิวไว้แท่งนั่นแหละว่าใส่ซะ อุดมันยังทันได้ฮอดพอล่องซ้ำ <laughs> หัวมัน ช่างหัวมันเน่าเบิด มาแล้วบ่ายปะนี่ ขึ้นไปกินข้าวแล้ว ลงมาลุยต่อเนาะพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็บ่ได้หลายปานใด แดด แดดคักแต่ว่าเขาห่มหน้าหนาว ยังก็บ่หลายดอกยังอีกประมาณ มื้อหนึ่งสองมื้อก็คือสิแล้ว ถ้าเราว่างเราก็สิได้มากลช่วยเพิ่นเนาะพี่น้องแต่ถ้าบ่ว่างก็ บ่ได้มา น้องเบิดกับน้องปียังทันได้มามันแดด ให้เพิ่นถ่าอยู่เรือนอยู่เถียง เบิดมือเท่าขำได้ฮอตรถไถอยู่ว่าเบิด ป้าเต็งทำงานเหรออีกแหละ มึงห้ามกลมันได้จักหัวลูก หึเอารถ บ่ กลมันได้จักหัว มาเก็บมันให้ลุงบัดนี้ หัวมันก็มีแต่หัวบักใหญ่บักใหญ่ <laughs> หัวใหญ่ป่ะ หึเมื่อยอยู่ เก็บมันขึ้นรถแล้วมันนี่พี่น้องเอ้ย เบิดมือ ได้หลายเติบได้หลายหลายคู่เติบได้เนาะ สิบปลายไปแหละ น้องเบิ้ลก็เป็นกรรมกร บ่ได้ใช้แรงงานเด็กเด้อพี่น้องบ่ต้องดราม่าช่วยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซื่อๆ <laughs> เพราะช่วงนี้น้องเบิ้ลปิดเทอม ได้เข้าโรงเรียนเนาะ เก็บมันขึ้นรถแล้วก็สิ กลับบ้านนะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้สำคัญติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุขสลาบรรณาในเด้อพี่น้อง สบายดีสบายดีบ๊ายบายเบิด